สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูมาร์ทมัชเมโลสอนเต้นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูมาร์ทก็จะมากับเพลงใหม่ของสาวๆ T-Pop ของเรานะคะ สาวๆวง PiXXiE นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะมา comeback กับเพลงที่มีชื่อว่า Toxic ความเป็นพิษนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Come a little closer now. Keep it silent, don't you make a sound. Though you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว
เรามาเริ่มกันที่ step แรกเลยนะคะ จะนับที่ ห้า หก เจ็ด เก้าขาซ้ายไป แปด นะคะ ทีนี้หันข้างพร้อมสับ หนึ่ง และและ สอง นะคะ ก้าวขาขวาออก สาม แขนซ้ายเหวี่ยงขึ้น สี่ และนะคะ พร้อมขาชิด โยกคอที่ ห้า และ หก นะคะ ทีนี้กรีดนิ้วค่ะทั้งสองข้าง เจ็ด แปด นะคะ วน หนึ่ง และสะโพกขึ้นฝั่งนี้นะคะ และ สอง ลูก สาม และ สี่ นะคะ ไหล่ ห้า วางมือ หก นะคะ ยกแขนขวา และ เจ็ด แขนซ้าย และ แปด ทีนี้ก้าวขาขวาออกค่ะ หนึ่ง และ และ สอง นะคะ เก็บขาขวาเข้ามาที่ สาม นะคะ ขึ้น สี่ และออก ห้า นะคะ หมุนสะโพกไปฝั่งซ้ายนะคะ หก เจ็ด นะคะ เก้า เลข แปด พร้อมบนมือวาง หนึ่ง นะคะ ลูก สอง และ สาม และ สี่ ออกที่ ห้า แล้วก็เข้ามา หก นะคะ แล้วก็ค่อยเอาขาเก็บ เจ็ด และ แปด และ หนึ่ง โอเค ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และและ สอง ลูก สาม สี่ และ ห้า และ หก อีก เจ็ด แปด ไป หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ อีก ห้า หก และ เจ็ด และ แปด ออก หนึ่ง และและ สอง ลูก สาม สี่ และ ห้า หัน หก หัน เจ็ด แปด วาง หนึ่ง สอง และ สาม และ สี่ ห้า เข้า หก ลง เจ็ด และ แปด แอนหนึ่ง เรียงค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และและ สอง ลูก สาม สี่และห้าและหกขึ้นเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองค่อยสามและสี่อีกห้าหกและเจ็ดและแปดออกหนึ่งและสองลูกสามสี่และห้าหันหกหันเจ็ดแปดค่อยหนึ่งสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดและหนึ่ง
Don't you call me toxic, no, 'cause I'm toxic. Now watch ให้เข้าไป Can't believe it closer now. Keep it silent, don't you make a sound. Oh, you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic you better danger. Don't you call me toxic, no, 'cause I'm toxic. Now watch me do it.
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับท่าเต้นนะคะ เพลงใหม่ของสาวๆวง PiXXiE นะคะ เพลง Toxic นั่นเองครูมาร์ทก็หวังว่านะคะ ใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้จะสามารถเต้นตามนะคะท่าที่ครูมาร์ทแกะมาสอนกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะอยากให้ครูมาร์ทนะคะ สอนเพลงอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของครูมาร์ทด้วยค่ะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องของครูมาร์ทด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปสอนเต้นใหม่ๆนะคะ หรือสามารถไปพูดคุยนะคะกันได้ที่ ไอ จี ของครูมาร์ทนะคะ มาร์ท มัชเมโล หนึ่งห้าหนึ่งห้า นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะคลิปของครูมาร์ทจนจบนะคะ หวังว่าจะเต้นด้วยกันได้นะ แล้วเจอคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย